สวัสดีครับพี่น้องมือเอาก็ มาใส่เบ็ดครับมือนี้ <coughs> พอดีคือเก่าครับประมาณหยุด เสบียงอาหารครับเสบียงเข้ามานี่ <laughs> ของอยู่ของกินครับ เดี๋ยวมาใส่เงี้ยตับครับมันเราจะซอยตับแล้ว เอาว่างก่อนครับ บรรยากาศว่าจะไปใส่ปลาเนี่ยเนาะอันนี้มากับจานต้นครับ กับกูเก่าครับ นี่ครับมันนี้เขาจะวางน้ำปลาเนี่ยครับ เป็นเบ็ดครับเบ็ดปม มันก็ขอเจ้าที่เจ้าทางเพื่อนหาอยู่หากินนะครับเด้อ ตลอดปลอดภัยมันสูงให้มัน เบ็ด
มันแบ่งตับกันไง
ครับ เดี๋ยวติดตามครับผม ใส่ตับไปกันเลยครับ
ว้าย
ผมแล้ว
หมด
เสบียงอาหารร้อยครับ
นี่
เสบียงครับผม
เลย ใครไม่มาพลาดนะครับ
ใครไปมาพลาดเนาะ มองเห็นไหมนี่ ไปครับพี่น้องได้2 ตัวครับมา3 ตัว รอบแรกแหกหมานะครับผม นี่ครับนี่แหละ เงี้ยตับครับผม โอ้เมื่อพอดีน้องมันนี่ห้อนแดดเดี๋ยวเบิ้งบรรยากาศครับ ใส่เบ็ดครับมันนี่ใส่เบ็ดมันหยุดไปหน้าที่เราจานต้นครับผม
ไป
เราไปพี่น้องเบิ้งเครื่องกันเลย โอ้ ผมกับเมื่อพวกผม ฮะตัวอีกตัวนะ โอ้ ยังไงนะครับ เอาตัวใหญ่มาสู้เพิ่นเด้อ ตัวหน่อยไว้บนสู้พี่น้องเพิ่น <laughs> ตัวบักเอฟเลยเนาะ
เอฟเลย
ดูครับดูครับ
อืด
นี่ครับ ช่อนยักษ์ครับช่อนยักษ์ สุดยอดครับเลย ประมาณกี่โลเนาะ3 โลได้เนาะ2 โลเนาะ
ไข่เต็มท้อง
เต็มท้องไปครับกลับมือครับมือสอบพ่อกันไหมครับผม เดี๋ยวมาหยาอยู่มือสอบอีกครับติดตามครับติดตามครับ บรรยากาศรอบเพื่อนครับป่ากลางคืนมาหาอยู่หากิน ช่วงบ่ายครับพี่น้อง นะ นะครับ ได้3 ตัวครับมานี่ นี่ครับอยู่ข้างในแหละ กินน้ำไหม โอ้ ทำมากลับกล่องใช่ไหมกลับกล่องเลยพี่น้อง
ไปครับ
ครับพี่น้องแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับผม โอ้ยหอนครับ